เมื่อกลับถึงบ้าน และเปิดประตูเข้าไป บ้านที่อาบแสงส้ม รูปภาพครอบครัวอันอบอุ่นแม้จะสีซีดลงบ้าง และคุณพ่อที่รอต้อนรับ ภาพเหล่านี้อาจประกอบเป็นสถานที่อันอบอุ่นสำหรับบางคน หากแต่เมื่อเติมความแค้นกว่า 20 ปีลงไปในสมการ คำตอบหลังเครื่องหมายเท่ากับนั้นอาจกลายเป็นว่าบ้านนั้นแหละ คือสถานที่ที่น่ากลัวที่สุด นี่คือเรื่องราวของความฉลาดอันชั่วร้ายที่อบอวลไปทั่วทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังหนึ่งในเบลเยียม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฆาตจริงยิ่งกว่าหนังพอดแคสต์นะครับ จากช่องชวนดูดะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง อยู่กับผมต้อมนะครับ
แล้วก็ฟลุกครับ
วันนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมานิดนึงหนึ่งอย่างที่มีหลายๆท่าน request เข้ามานานและ ก็คือการเพิ่มภาพประกอบเข้าไปในคลิป
อืม
ก็อาจจะเป็นภาพที่จำลองเหตุการณ์หรือเป็นภาพเหตุการณ์จริง ตัวฆาตกรจริง หรือคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวจริง โชว์ขึ้นมาให้ดูในแต่ละจังหวะที่ กำลังเล่าอยู่เนาะแต่ต้องออกตัวก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลมวลรวมก็ยังเป็นการนำเสนอในรูปแบบพอดแคสต์เหมือนเดิม ก็คือเป็นรายการเสียงนะ
ใช่
คือไม่ต้องดูภาพก็เข้าใจได้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากเพิ่มเติมอรรถรสอยากเห็นหน้าจริงโดยที่ไม่ต้องไป search หาข้อมูลเพิ่มเองอะไรประมาณนี้เราก็ถือว่าตอบแทนคุณผู้ฟังที่ติดตามเราอะไรพัฒนาได้ก็จะพยายามพัฒนาให้ นะครับ งั้นมาฟังกันดีกว่าวันนี้ฟลุกเอาเรื่องราวประมาณไหนมาครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่มีปริศนาชวน งงนิดๆแต่ว่าบทสรุปก็อึ้งได้เหมือนกัน
งงในที่นี้นี่คือคนเล่างงคนฟังงงหรืออะไรงงครับ
คือคนเล่าจะงง
<laughs> ไม่เอาสิ คนเล่างงคนฟังจะไม่งงได้ยังไง
มันเป็นเรื่องราวของความตายที่เกิดขึ้นที่ทำให้เข้าใจในตอนแรกอย่างหนึ่งแต่ว่าพอเรื่องราวมันดำเนินไปเนี่ยมันกลับเปลี่ยนไปอีกมุมหนึ่งเลย เดี๋ยวต้องลองฟัง
วันนี้ท่าทางจะซับซ้อนแน่ๆ พร้อมแล้วครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยดีกว่า
เรื่องราววันนี้นะครับเกิดขึ้น เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมปี 2002 ที่ประเทศเบลเยียม มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองแห่งหนึ่งตำรวจเนี่ยได้รับการแจ้งจากชาวบ้านว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในชานเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเมืองชาเลรัว โดยเพื่อนบ้านคนที่แจ้งเนี่ยบอกว่า หลังจากได้ยินเสียงปืนเนี่ย ได้เข้าไปในบ้านแล้วได้พบกับศพของเจ้าของบ้านนอนอยู่ที่พื้น ตำรวจเบลเยียมก็เดินทางมาที่บ้านหลังนี้เนี่ยก็ใช้เวลาไม่นาน จากการสอบถามแล้วก็ตรวจสอบเนี่ยพบว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นชายสูงอายุวัย 79 ปีชื่อว่า คุณหลุยส์เดที ซึ่งเขาเนี่ยอาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้าน เมื่อเข้าไปในบ้านเนี่ยพวกตำรวจก็ต้องตกใจเพราะว่าร่างของคุณตาเดทีเนี่ยเขานอนตะแคงอยู่ที่พื้น โดยสวมกางเกงยีนแล้วก็เสื้อยืดสีขาวซึ่งตอนนี้เนี่ยเสื้อสีขาวของเขาเนี่ยกลับแดงฉานไปด้วยเลือด จากรูกระสุนที่ลำคอ ซึ่งเลือดเนี่ยมันกระเซ็นสาดไปทั้งเสื้อแล้วก็ทั้งห้องเลย ตัวปืนที่พบเนี่ยเป็นปืนลูกซองขนาด 12 เกจเป็นชนิดที่ใช้ล่าพวกกวางมูสก็คือแรงมาก ต้องเล่าว่าเมืองชาโลรัวเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆเมืองธรรมดาที่ไม่ค่อยมีเหตุอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นมาก่อน รวมถึง จากการตรวจสอบร่องรอยของบ้านแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีการงัดแงะบุกรุกจากภายนอกทั้งก็ไม่มีหลักฐานในที่เกิดเหตุใดๆที่บ่งบอกถึงการต่อสู้หรือร่องรอยของบุคคลอื่นที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ เมื่อดูจากสภาพของตัวศพ ท่าทางของศพของคุณเดทีเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งของปืนเนี่ยตำรวจก็เลยสรุปคาดเดาได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือไม่ก็เป็นอุบัติเหตุ
อืมแต่ปืนที่ใช้เนี่ยคือปืนล่าสัตว์เลยนะ
ใช่
กระบอกจะแบบยาวๆหน่อยป่ะ
ใช่นึกภาพเหมือนปืนล่าสัตว์ที่เห็นในหนังได้เลย
อืม
อย่างที่เล่ามาตั้งแต่ตอนแรกว่าการสันนิษฐานเบื้องต้นน่ะมันอย่างหนึ่งแต่แล้วเมื่อเรื่องราวมันดำเนินไปเนี่ยมันกลับพลิกไปอีกมุมหนึ่งเลย คือทุกอย่างมันดูสอดคล้องไปทางฆ่าตัวตายหรือไม่ก็เป็นอุบัติเหตุปืนลั่นถูกไหม
อืม
จนกระทั่ง เมื่อตำรวจพิสูจน์หลักฐานคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำการตรวจสอบ พื้นที่เกิดเหตุต่างๆดูพวกกล่องไม้ที่เก็บข้าวของทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบว่ามันมีการรื้อค้นหรือว่าสูญหายไปบ้างหรือเปล่าซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนกลายเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์ไปก็ได้
อืม
แต่สิ่งที่ตำรวจนายเนี้ยไม่ทันตั้งตัวเลยก็คือ เมื่อเขาเปิด กล่องไม้ที่ตั้งอยู่ในห้องเนี่ยขึ้นมา ทันใดนั้น ปากปืนลูกซองสองกระบอก ที่อยู่ในกล่องเนี่ย มันก็หมุนขึ้นตามกลไกของปากกล่องที่เปิด ก่อนจะยิงเฉี่ยวหัวของนักสืบรายนั้นไปเพียงไม่กี่นิ้ว
โอ้โห
ต้องลองนึกภาพว่าปืนลูกซอง12เกจเนี่ยถ้าไม่เฉี่ยวแล้วเข้าที่ศีรษะเต็มๆเนี่ย เรียกว่าหัวหายเลยเพราะว่าปืนมันแรงมากในระยะประชิดด้วย
คืออาจจะเรียกว่าแบบกระจายเลยด้วยซ้ำถูกไหม
ถูก
ต้องอย่างนั้นเลยอะ
คงสยดสยองอ่ะ
โอ้โหแล้วมันตั้งอยู่ในห้องไหนนะ
มันตั้งอยู่ในห้องเหมือนห้องทานอาหารห้องรับรองที่อยู่กลางบ้านเลย
อืม
ในชีวิตประจำวันทั่วไปที่มันเปิดเจอได้ง่ายเลย จากเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจอ่ะก็เลยต้องกลับมาคิดใหม่แล้วว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่การฆ่าตัวตายแล้วแหละ นักสืบแล้วก็ตำรวจทั้งหมดถูกสั่งให้ออกจากบ้านหลังนั้นอย่างเร่งด่วนแล้วก็รีบติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้านกวาดล้างทุ่นระเบิดของกองทัพเบลเยียมเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ทันที
กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปละ
ใช่ จากการตรวจสอบก็พบบันทึกย่อ เป็นโน้ตย่อของคุณตาเดที่เนี่ยที่เขาจดเขียนเอาไว้ ตำรวจได้พบว่าในนั้นบันทึกคำใบ้ เพื่อช่วยจำระบุตำแหน่งของกับดักมรณะ มากถึง20จุด ซึ่งซ่อนอยู่ในข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่อยู่ในบ้านของคุณตาเดที่ ทั้ง3ชั้นนั้น
โอ้โห
หลังจากผู้เชี่ยวชาญการเก็บกวาดทุ่นระเบิดหรือกู้ระเบิดเนี่ย เข้ามาเนี่ยเขาก็พบว่ากับดักส่วนใหญ่ในบ้านหลังนี้ประกอบขึ้นด้วยปืนลูกซองชนิด12เกจอย่างที่บอกสามารถฆ่ากวางมูสได้ โดยทำการดัดแปลงเนี่ยให้กระตุกไกด้วยสายไนล่อนหรือสายเบ็ดใสที่สังเกตเห็นได้ยาก
อืม
ในสมุดโน้ตของหลุยส์เดที่เนี่ย ยังได้ระบุหมายเลขและจัดหมวดหมู่กับดักแต่ละจุดเอาไว้ โดยทิ้งบันทึกช่วยจำเป็นคำใบ้ที่มีแต่เขาเองที่เข้าใจ อย่างเช่นว่าในกับดักอันหนึ่งที่อยู่ในกองจานอาหารค่ำ มาจากเบาะแสที่เขียนว่า cheaper by the dozens หรือแปลไทยก็คือแบบเหมาโหลถูกกว่า
อืม
ซึ่งดูไม่ใกล้เคียงกับกองจานอาหารค่ำถูกไหม แต่ หลังจากที่เขาถอดรหัสแล้วเนี่ยเขาก็เลยเข้าใจว่ามันคือการอ้างอิงถึงภาพยนตร์ในปี 1950 ของวอเตอร์แลงที่ชื่อเรื่องว่า Cheaper by the Dozen
อืม
เป็นเรื่องของคุณพ่อที่เลี้ยงลูก 12 คนน่ะซึ่งปี 2003 ก็มีมารีบูตสร้างใหม่เหมือนกันถ้าใครคุ้นโปสเตอร์นะ
จำได้จำได้เออเคยดู
ซึ่งมันมีฉากจำฉากหนึ่งเนี่ยที่เป็นลูกคนหนึ่งใน 12 คนเนี่ยเขาขว้างจานใส่หัวของคนอื่น
อืม
มันก็เลยอิงว่าจุดกับดักที่เขียนว่า Cheaper by the Dozen เนี่ยหมายถึงการ ยิงใส่หัว เมื่อมายุ่งกับจาน ตัวกลไกทำงานอะซ่อนอยู่ในกองจานถ้าไปยกจานหรือ ยุ่งกับจานเนี่ยสายเอ็นที่โยงจากจานไปเนี่ยจะไปกระตุกไกที่ปืนที่หันมาตรงบริเวณ ที่จานอยู่
อือหือแล้วแกมีอย่างเงี้ยอยู่ทั้งบ้าน20จุด
ใช่ กระดาษอีกแผ่นหนึ่งเขียนว่า Le Vastiere เป็นภาษาฝรั่งเศสต้องบอกว่าเมืองที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยจะอยู่ทางตอนใต้ของเบลเยียมแล้วก็จะมีการใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นปกติด้วย ซึ่งคำว่า Le Vastiere เนี่ยขอโทษนะถ้าอ่านออกเสียงไม่ถูกแบบเป๊ะๆพยายามฟังว่าออกเสียงประมาณไหนละ ซึ่งเป็นการเล่นคำภาษาฝรั่งเศส ที่แปลว่าการดึงหรือการยิง ซึ่งคำใบ้เนี่ยนำไปสู่กับดักที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน จีโนฟานฮัฟเฟลเนี่ยเขาเป็นผู้บัญชาการตำรวจท้องที่เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนที่เขาสำรวจลงไปที่ห้องใต้ดินเนี่ยเขาพบกล่องใส่เงินอยู่ เมื่อสังเกตดีๆแล้วเนี่ยเขาพบว่ามันมีลวดตกปลายาวจนแทบมองไม่เห็นเนี่ยเชื่อมตะขอเปิดกล่องกับช่องลับที่ซ่อนอยู่ในกำแพง ใครก็ตามที่เปิดกล่องนี้ขึ้นน่ะจะถูกปืนลูกซองที่ซ่อนอยู่ในช่องลับนั้นน่ะเป่าศีรษะจนหายไปแน่นอน
โอ้โหขนลุก นี่ตำรวจอยู่ในบ้านหลังเนี้ยอันตรายทุกฝีก้าวเลยนะต้องบอกอย่างนี้
ใช่หลังจากที่พบกับดักแรกไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญอย่างที่บอกมาที่จะเข้ามาสำรวจ กับดักจุดต่างๆพอเขารู้แล้วตอนนี้ว่ามันมีอย่างน้อยอ่ะก็20จุดที่มีการเขียนบันทึกบอกใบ้ตำแหน่งเอาไว้ อีกจุดหนึ่งที่น่าพูดถึงมากเลยก็คือกับดักที่ อยู่ในลังเบียร์ โดยเขาออกแบบให้ปืนลูกซองเนี่ยจะยิงเมื่อมีการ ยกขวดลังเบียร์ออกจากลังจำนวนหนึ่ง เมื่อน้ำหนักมันเบาลงสปริงที่อยู่ใต้ลังอ่ะจะดันตัวลังขึ้นแล้วก็ไปกด ไกให้ยิงปืนใส่
อืม
ลักษณะของกับดักกลไกประเภทแบบเนี้ย ยังพบในอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆอีกเช่นโทรทัศน์ ถังเก็บน้ำ หรือประตูห้องน้ำ เป็นต้น ไม่มีใครรู้เลยว่าหลุยส์เดทีเนี่ยเขียนคำใบ้พวกนี้เอาไว้ทำไม มีการสันนิษฐานว่าบางทีอาจจะเป็นบันทึกช่วยจำสำหรับตัวเขาเองเพราะว่าพอยิ่งเยอะก็ยิ่งจำไม่ได้ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง หรือเขาทิ้งเบาะแส ที่คลุมเครือเนี่ยเป็นปริศนาเนี่ยไว้ให้ครอบครัวของเขาค้นหา หรือบางที ตั้งใจจะให้ตำรวจมาค้นหาเพื่อฆ่าตำรวจหรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าเจ้าตัวตายไปละ
อืม แว็บแรกเราก็รู้สึกว่ามันเป็นบันทึกช่วยจำเพราะแกก็79แล้วถูกไหม
ใช่ ทีมกู้ระเบิดเนี่ย ทีมกู้กับดักเนี่ยต้องใช้เวลากว่า3สัปดาห์ในการถอดรหัสคำใบ้ทั้ง19ชิ้นจากทั้งหมด20ชิ้นเพื่อกู้กับดักแต่ละชิ้นเนี่ยจนต้องมีการรื้อแยกชิ้นส่วนของบ้านออกมาคือทุบกำแพงเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์เงี้ยเพื่อค้นหากับดักพวกนี้ให้ครบ แต่ทว่ามันมี กับดักชิ้นที่20ที่ผู้เชี่ยวชาญก็ยอมจำนนเพราะว่าคำใบ้ที่บอกว่า อัครสาวกทั้ง12คน พร้อมที่จะทำงานบนก้อนกรวด อันเนี้ยเขาตีความยังไงก็หา กับดักชิ้นเนี้ยไม่เจอ
อืม
ลุกส์โบดาร์ดเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าทีมวางทุ่นระเบิดของกองทัพเขาบอกว่า เราอะตรวจดูไปทุกที่แล้ว การอ้างถึงกับดักชิ้นที่20ในบันทึกของเขาเนี่ย เราคงต้องสรุปได้เพียงว่ามันน่าจะยังไม่ได้ถูกประกอบขึ้นจริง
อืม
นอกจากนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดเนี่ยยังกล่าวอีกว่าเราอะไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มันฉลาดอย่างชั่วร้าย บ้านถูกวางกับดักจากบนลงล่าง เราต้องรื้อแยกส่วนทุกอย่างในบ้านออกจากกันเพื่อค้นหา คำว่าฉลาดอย่างชั่วร้ายเนี่ยเป็นคำนิยามที่เหมาะสมทีเดียว ตอนนี้เราต้องมาสนใจแล้วว่าหลุยส์เดทีเขาเป็นใครกันแน่ เขาไม่ใช่คุณตาบ้านนอกธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า
อืม
สำหรับเพื่อนบ้านของหลุยส์เดทีเนี่ย เขาก็เหมือนคุณตาทั่วไปที่ไม่มีอะไรน่าสงสัยหรือน่าหวาดระแวงนะ เขานับถือศาสนาคริสต์อย่างเคร่งเลยบ่อยครั้งที่เขาแสดงออกถึงความเกรงกลัวต่อบาปแล้วก็ต่อพระเจ้าบุคลิกของเขาเนี่ยออกจะเป็นคนที่เงียบขรึม แต่ก็เป็นมิตร นอกจากนี้เนี่ยภูมิหลังของหลุยส์เดทีเนี่ยเขายังเป็นอดีตวิศวกร ซึ่งหลังจากเกษียณมาเนี่ยเขาก็มักหมกตัวอยู่ในโรงรถของเขากับพวกอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อนบ้านคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าอรุณสวัสดิ์และราตรีสวัสดิ์คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากหลุยส์เดที นั่นหมายความว่านอกจากทักทายเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรเป็นสัพเพเหระเท่าไหร่ เราเห็นเขาแค่ตอนที่เขาออกจากบ้านไปซื้อของไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ หรือทำงานอยู่ในโรงรถแค่นั้นเอง แต่ว่าแม้จะอยู่ลำพังเนี่ยแต่เอาเข้าจริงคุณตาหลุยส์เดทีเนี่ยแกเคยมีครอบครัว ย้อนไปปี 1960 หลุยส์เดทีเนี่ยได้มาปลูกบ้านเป็นอิฐผสมไม้สไตล์ชาเล่เนี่ย แล้วอยู่กับครอบครัวโดยตัวเขากับภรรยาเนี่ยมักไปโบสถ์เป็นประจำ และสุดท้ายเนี่ยเขาก็มีลูกด้วยกันมากถึง14คนเลยนะ
โอ้โห เยอะมาก
ใช่โดยเป็นเด็กผู้หญิง10คนแล้วก็เด็กผู้ชายอีก4คน เดทีเนี่ยยังได้ประดับไม้กางเขนไว้บนผนังในทุกๆห้องของบ้าน รวมทั้งห้องครัวด้วย
อืมดูเป็นคนเคร่งศาสนามาก
ดูไม่น่าจะทำเรื่องอะไรร้ายแรงได้แต่ แม้จะมั่นคงต่อ ศาสนาแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปเนี่ย แต่หลุยส์เดทีก็ไม่อาจข่มใจต่อกิเลสได้ ราวช่วงทศวรรษ 1980 เนี่ย ภรรยาของเขาจับเขาได้คาหนังคาเขาระหว่างที่เขาร่วมหลับนอนกับหญิงสาวคนอื่นอยู่
อืม
ภรรยาเขาเข้าไปตบตีชู้สาวนะแล้วก็ตัดสินใจหอบข้าวของแล้วก็พาลูกๆทั้ง14คนเนี่ยออกจากบ้าน โดยไม่เคยหวนกลับมาหาหลุยส์เดทีอีกเลย
โอ้หมายความว่า พากิ๊กหรือชู้เนี่ยมานอนที่บ้านเลยเหรอ
เรื่องราวไม่ได้ระบุว่าที่ไหนอาจจะไม่ได้เป็นที่บ้านก็อาจจะเป็นข้างนอกแต่ภรรยาเนี่ยไปจับได้พอดี
อ๋อโอเค
นับแต่นั้นมาเนี่ยหลุยส์เดทีก็เลยต้องอยู่เพียงลำพังมาตลอด20 ปี ญาติญาติบอกว่าเดทีเนี่ย ไม่เคยยกโทษให้ภรรยาที่อยากขาดจากเขาเลย ตลอดจนทั้งลูกๆทั้ง14คน และตอนนี้เนี่ย ยังรวมไปถึงหลานอีก37คนที่เขาไม่เคยเจอหน้าด้วยซ้ำความขมขื่นของเขาเนี่ยที่เป็นชายแก่ที่ถูกครอบครัวทอดทิ้งเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นความปรารถนาที่จะแก้แค้น แล้วจุดแตกหักเนี่ยมันก็มาถึง เมื่อแม้แต่แม่แท้ๆของเขาเองเนี่ยก็ยังไม่เยดีต่อเขาด้วย ต้องเล่าว่าบ้านของเดทีที่เขาอยู่และที่เขาตายเนี่ย แม้จะปลูกด้วยฝีมือของเขาเองเนี่ยแต่เงินในการใช้สร้างบ้านเนี่ย เป็นเงินที่แม่ของเขาเนี่ยออกให้ทั้งหมด ดังนั้นอำนาจถือครองบ้านเนี่ยมันก็เลยเป็นของแม่ของเดที เมื่อคุณแม่ของเดทีเนี่ยเขาเกิดอิจฉาระอาใจกับลูกชายเนี่ยแล้วก็อาจจะหวังผูกสัมพันธ์กับเลือดเนื้อเชื้อไขที่มันห่างออกไป ทั้งลูกๆ14คนทั้งหลานๆอีก37คนเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจยกบ้านที่เดทีอาศัยอยู่เนี่ยให้เป็นมรดกกับจีนส์ ลูกสาวคนหนึ่งของเดทีซึ่งตอนนี้อายุ49ปีแทนที่จะยกให้กับเดทีที่อาศัยอยู่
อืม
นั่นทำให้หลุยส์เดทีเนี่ยเขาไม่พอใจอย่างมากเลยเพราะเท่ากับว่านอกจากเขาจะเป็นชายแก่ที่ไม่มีใครเหลียวแลแล้วเนี่ยเขายังเป็นคนไร้บ้านที่ต้องขออาศัยเช่าบ้านคนอื่นอยู่ด้วย เดทีพยายามก็พยายามต่อสู้ในชั้นศาลนะเพื่อทวงสิทธิ์ในบ้านคืนกลับมา ทว่าความพยายามยาวนานเนี่ยมันก็ไม่เป็นผล ตอนนี้ตำรวจเชื่อว่าเขาอะ เริ่มติดตั้งกลไกกับดักต่างๆตั้งแต่รู้ว่าแพ้การฟ้องร้องเมื่อ4ปีก่อนหน้านั้นแหละ พอแพ้คดีเขาก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ย ให้กับตัวลูกสาวของเขาซึ่งเป็นคนที่เขาก็แค้นด้วยถูกไหม
อืม
ความแค้นมันยิ่งมากขึ้นไปอีก ความคิดของเขาเนี่ย มันรู้สึกเหมือนว่าเขาอะถูกไล่ออกจากบ้านของตัวเอง และเขาก็อยากทำให้แน่ใจว่า เจ้าของใหม่ หรือก็คือลูกแท้ๆหรือหลานแท้ๆของเขาเองเนี่ย จะต้องไม่มีเวลาแห่งความสุขในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน
อื้อฮือ
ตอนนี้ก็คงเดาเรื่องราวต่างๆออกได้แล้วแหละว่าเขาติดตั้งกับดักมาเนี่ยไม่ได้เพื่อความปลอดภัยป้องกันโจรหรืออะไรเลย เขาตั้งเอาไว้เพื่อวันหนึ่งที่ลูกหรือหลานของเขาเนี่ยเข้ามาใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้เนี่ย จะต้องเจอกับกับดักแห่งความตายพวกเนี้ย ฆ่า
โอ้โฮ มันคือความอาฆาตขั้นสุดเลยนะ
ใช่
แล้วสาเหตุที่เขาเสียชีวิตอะเพราะเขาพลั้งเผลอหรือลืมหรือว่าอะไรอะ
ตรงนี้เนี่ยตำรวจที่ทำการสืบสวนคดีเนี่ยเชื่อว่าหลุยส์เดทีเนี่ยได้ถูกยิงตายขณะที่เขาพยายามซ่อมแซมกับดักตัวหนึ่งซึ่งซ่อนอยู่ในตู้ที่เก็บพวกถ้วยชาม ซึ่งมันจะทำงานเมื่อทำการเคลื่อนย้ายตัวหม้อซุป เขาเดากันว่าหลุยส์เดทีเนี่ยน่าจะปลด กลไกกับดักออกไม่สำเร็จหรือบางทีอาจจะลืมวิธีปลดกับดักไปแล้วทำให้ตัวกับดักหมายเลข18ในบันทึกของเขาเนี่ย พ่นลูกตะกั่วใส่ใบหน้าแล้วก็ตัดหลอดเลือดแดงที่บริเวณลำคอเนี่ย จนเขาเสียเลือดจนกระทั่งถึงแก่ความตาย
หมองูตายเพราะงู
ใช่สุดท้ายเนี่ยจีนลูกสาวของเดทีวัย49ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านในปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าสมาชิกในครอบครัวของพวกเธอเนี่ยเชื่อมั่นว่า ทั้งลูกๆแล้วก็หลานๆเนี่ยคือเป้าหมายของกับดักที่พ่อ ได้ติดตั้งเอาไว้ หลุยส์เดทีเนี่ย เกลียดพวกเรา เธอยังกล่าวว่าพ่อเป็นคนแปลกและเย็นชาแต่เขาฉลาดมาก และเขาใช้ความเฉลียวฉลาดเนี่ยในทางที่ผิด เขาต้องการจะฆ่าพวกเราทุกคนแต่เขากลับตายด้วยกับดักของตัวเขาเอง ก็เป็นบทสรุปที่เรารู้สึกว่าแม้จะจบเหมือน happy ending สำหรับในมุมมองของลูกหรือหลานนะแต่มันก็ยังทิ้งร่องรอยบาดแผลในจิตใจอยู่ดีแหละว่า คนเป็นพ่อแท้ๆอยากจะฆ่าเรา
อืม เราฟังแล้วเราเศร้ามากเลยนะเรื่องราวทั้งหมดมัน สามารถ ทำให้จบได้ด้วยความง่ายดายมากๆเลยแค่เปิดใจและพูดคุยกันแค่นั้นเองอะ
อืม
ในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงว่าให้ลูกอะเปิดใจอย่างเดียวนะตัวพ่อเองก็ต้องเปิดใจด้วยอะว่าตัวเองก็เป็นฝ่ายผิดคือถ้ามันเปิดใจแล้วคุยกันเข้าหากันอะ มันไม่มีทางที่จะจบแบบนี้ได้เลยอะ
มันก็มีจุดที่มันสามารถแก้ไขกันได้หลายหลายจุดเลยนะถ้าเราฟังกันมาเรื่อยๆเนี่ยโดยมันจะ เป็นฝ่ายไหนยื่นมือมาก่อนเนี่ยได้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นหลุยส์เดทียื่นมือไปก่อนว่าขออภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำเพื่อขอคืนดีหรือจะเป็นฝั่งลูกๆเองที่ไม่ได้มีความแค้นโดยตรงกับตัวคุณพ่อเนี่ย จะยื่นมือเข้ามาแล้วบอกว่า เราให้อภัยพ่อแล้วนะในฐานะที่มันเป็นครอบครัวเนาะ มันน่าจะจบได้สวยกว่านี้อย่างที่ต้อมบอกจริงๆนั่นแหละ
อืม คือโดยส่วนตัวเราชีวิตบางส่วนก็เข้าใจลูกๆอ่ะบอกอย่างนี้ดีกว่าคือครอบครัวเราพอเข้าใจลูกๆของคุณตาเดทีอ่ะว่าเขารู้สึกยังไงเพราะเราก็เคยรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ควรถึงขั้นที่จะแบบว่าตัดขาดกันแบบไม่มองหน้ากันไปขนาดเนี้ยเราว่ามันก็เกินไปนิดนึงเหมือนกัน เออแล้วลูกตั้ง14คนไหนจะหลานอีก เราว่าฝั่งลูกก็สามารถที่จะมีความอาทรกับพ่อได้มากกว่านี้
อืม
ในขณะเดียวกันพ่อก็มีความเมตตากับลูกได้มากกว่านี้เช่นเดียวกัน เพราะก็ต้องอย่าลืมว่าตัวเองเป็นคนเริ่มต้นปมทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น เศร้าเศร้าโอ้ฟังแล้วเศร้าเลยหนักเลยคือ มันไม่มีความรุนแรงไม่ได้มีความโหดอะไรแต่ฟังแล้วมันรู้สึกว่าเสียดายอยากให้มันจบ happy ending กว่านี้และอีกมุมหนึ่งก็คือต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นอัจฉริยะในแนวทางของเขาเหมือนกันนะ คือฟังเงื่อนไขกับดักแต่ละอันแล้วนี่ก็แบบโอ้โห คือต้องใช้หน่วยกู้ระเบิดระดับชาติอะมาแก้ไขอะ
อืม ใช้เวลา3สัปดาห์เลยนะกว่าจะกู้ได้หมดอะก็คือแบบ <laughs> เขาพยายามจริงๆอะ สำหรับหนังที่เลือกมาวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของฆาตกรต่อเนื่อง
อืม
ที่ชอบจับคนในบ้านมาจะลักพาตัวหรือจะฆ่าเนี่ยด้วยการติดตั้งพวกกลไกกับดักภายในบ้านของเจ้าตัวเอง
อืม
หนังมีชื่อเรื่องว่า The Collector หนังปี 2009 ความน่าสนใจมันนอกจากเรื่องของการวางกับดักในบ้านของเจ้าของเองนะ ก็คือผู้กำกับเนี่ยแล้วก็คือเขียนบทของเรื่องเนี่ยเขาคือมาคัสดันสแตนชื่อไม่คุ้นหูเท่าไหร่ละเพราะว่าตัวหนังก็ไม่ได้แบบ เปรียงปรางมากเท่าไหร่ด้วยนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนังที่คนที่ชอบสไตล์โหดๆเนี่ยก็อาจจะรู้จักอยู่ละมาคัสดันสแตนเนี่ยเขาเป็นคนที่เขียนบทหนัง เรื่อง Saw ภาค4ภาค5ภาค6แล้วก็ Saw 3D
อืม
โดยตัวสคริปต์ที่เขาเขียนเนี่ยตอนแรกชื่อเรื่องว่า The Midnight Man จริงๆแล้วเขาเขียนตั้งใจให้เป็นภาคก่อนหน้าภาคก่อกำเนิดของ Saw แฟรนไชส์แต่ปรากฏว่าโปรดิวเซอร์ของ Saw เขาอ่านแล้วเขาไม่ค่อยชอบกับแนวความคิดเนี่ย มาคัสดันสแตนเนี่ยเขาก็เลยเอาไอเดีย The Midnight Man เนี่ยมาทำเป็นหนังของตัวเองชื่อ The Collector ปี 2009 แล้วก็มีภาคต่อมาในปี 2012 ชื่อ The Collection ซึ่ง2ภาคเนื้อเรื่องก็จบบริบูรณ์เป็นหนังที่ดูเอามันได้ หนังไม่ได้เป็นหนังคุณภาพแต่ว่าเป็นหนังที่เน้นดูเอาสนุกเอามันคือฆาตกรอ่ะจะมีฉายาว่า The Collector เขาว่าจะเล็งเป้าหมายบ้านหรือครอบครัวที่เขาอยากจะเอาสมาชิก หรือคนในครอบครัวนั้นนะมาเก็บสะสม
อืม
เวลาลักพาตัวคนไปเนี่ยหรือว่าจับตัวไปได้เนี่ยเขาจะ จับไปจากบ้านของเหยื่อ โดยการวางรอบเข้ามาแล้วก็วางกับดักไว้ทั่วบ้านเหยื่อบางรายก็ตายทันทีบางรายก็โดนจับลักพาตัวอะไรเงี้ย แต่ก็คือสุดท้ายเนี่ยถ้ากลับไปถึงรังเนี่ยเขาก็จะเอาพวกเหยื่อเนี่ย ไปตัดชิ้นส่วนแล้วมาประกอบร่างใหม่คล้ายๆพวกแนววิปริตนิดๆอะ แต่ความสนุกส่วนใหญ่มันจะอยู่เรื่องของการหนีตายในบ้านตัวเองอะจากฆาตกรที่ลอบเข้ามาแล้วก็วางกับดักในจุดต่างๆ
อืมเข้าใจแล้วเห็นใบปิดและสยองมาก ตัว The Collector ตัวฆาตกรเนี่ยน่ากลัวมากดีไซน์น่ากลัวมากนะ อืมคือเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนสวมหน้ากากเหมือนไอ้โม่งเออเขาดีไซน์ดีอะน่ากลัวเลย
ถ้าใครดูหนังอย่างพวกซอได้อะก็น่าจะดูเรื่องนี้ได้ก็คือพวกกับดักต่างๆมันก็จะมีอารมณ์ความโหดอะไรคล้ายๆดูซอแหละแต่ว่าตัวฆาตกรมันจะแบบชัดเจนกว่าว่าไม่ได้มีแบบปรัชญาแบบเหมือนจิ๊กซออะไรอย่างนั้นก็คือล่าเอามันอะ
อืมน่าสนใจน่าสนใจนานๆทีแนะนำหนังแบบว่าดูเอากรี๊ดเอามันเอาลุ้นบ้างก็ดีเหมือนกันนะเออคนเราก็เวลาดูภาพยนตร์ก็ต้องแบบหลายๆ feel นะ โอ้วันนี้น่าสนใจมากแล้วก็แหวกแนวนะเป็นคดีที่แบบว่าแหวกแนวมากแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน
อืม
ครบรสเลยทีเดียวนะครับกับฆาตจริงยิ่งกว่าหนังโดยฟลุกใน episode นี้ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชวนดูดะนะครับทั้ง YouTube Facebook Blockdit Spotify ได้เหมือนเดิม และกลับมาพบกับต้อมกับฟลุกได้ใหม่กับเรื่องจริงยิ่งกว่าหนังและฆาตจริงยิ่งกว่าหนังพอดแคสต์ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส 2 ทุ่มตรง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ